ธาภิเษกฝ่าตอนตลอดทั้ง ในเบื้องต้นและจะได้ประกอบพิธีที่สำคัญ ได้ประกอบพิธีบวงสรวงเทวตาภี ตลอดทั้งท่านประธานในพิธีท่าน พลตำรวจ ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านพลตรีประเสริฐเดชลูกศิษย์ และลูกศิษย์พระอาจารย์ พระอาจารย์ต้อง เคารพนับถือตลอด มาตั้งแต่โน่นนะครับตั้งแต่สมัยเป็นรองผู้บัญชาการ ก็มาอยู่ไม่ขาดปัจจุบันมาเต็มกำลังเลยเลยครับ แต่อนุโมทนาการถวายการต้อนรับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสารเมธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุทธ์วัดประชานิยมจังหวัดกาฬสินธุ์ บัดนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่เจ้าคุณบัวศรีชุตินทเรา ได้ถึงมณฑลพิธีแล้ว เก้ากับผม ขอกราบถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ สมัยพุทธกาลปัจจุบัน
นั่นเสียไล่ๆยืน ย่างเขามาบังนั่น
ในสมัยปัจจุบัน แต่นั่นก็คือวันที่
นั่นยกแก้วน้ำอยู่นั่นน่ะ
สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
มาแล้วคาราบาว
หกสิบหก
แอดคาราบาว
แต่มีแอดคาราบาวแอดคาราบาวมาแล้วครับพี่น้องครับวันนี้
แอดคาราบาวเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่มีใครกินเอ็มร้อยห้าสิบก็ว่ามีแต่กินคาราบาวแดงเพราะว่าพี่แอดนะแอดมาแล้วครับพี่น้องแต่วันนี้ต้อนรับท่าน
มาแล้วนะแอดมาแล้ว
ด้วยความยินดียิ่งแต่ท่านพระครูสุวัฒระและพระโกศิษฐ์เป็นเจ้าภาพในการ จัดงานการแสดง เล่น สมโภชงานกฐินวันนี้ครับแอดคาราบาวแต่ตัวจริงเสียงจริง ถ่ายรูปได้แต่ห้ามหยิกนะนะแอดท่านเจ็บนะ แต่ท่านเป็นคนใจดีครับใจบุญสุนทาน พลโทบุญสิมปาดกลางแต่เมตตาด้วยก็ร่วมด้วย ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็ได้พึ่งพา แต่ พึ่งพาในบุญกุศลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดทั้ง ได้พึ่งบารมี ท่าน พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสประกอบพิธี เททองหล่อพระพุทธรูปตามที่ท่านพิสันเตชวิภา ได้เป็นเจ้าพระอุปถัมภ์น้อมนำถวายเป็นพุทธบูชา ไว้กับวัดท่าสะแบงเป็นสมบัติพระวาสแต่ประกอบพิธีเป็นลำดับสืบต่อไปครับ กับอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ์เป็นต้นเป็นประธานกับอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรดิดก รองเจ้าคณะภาคเก้าผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ตลอดทั้งคณะสงฆ์ผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชินรส พระคณาจารย์ทั้งหลายได้เมตตานุเคราะห์ที่สะดวกเดินทางไปประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป วันนี้พร้อมแล้วที่จะได้ประกอบพิธีเกล้ากระผมก็กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะบัดที่นี่ก็ได้แก่เวลาแล้วพี่น้องถึงเวลาแล้วเนาะค่ะเนาะจะเป็นในพิธีการปลุกเสกเนาะค่ะพี่น้อง
มีพระมหาเถระ เป็นต้นเป็นประธาน
ปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก็บวงสรวงแล้วก็เท
ความว่าต้องมีผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชินรส
เททองเทเท
ต้องมีพระสงฆ์องค์ประธาน
เอียงรอพระแม่พี่น้องพระ พระใหญ่สูงสิบสามเมตรไหมค่ะพี่น้องคะ
ต้องมีสังฆปาโมกข์ แต่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด
จ้ะเอารอเนาะค่ะเนาะรออีกสักครู่ค่ะ
พระราชพรหมจริยคุณ เดชหลวงพ่อเจ้าคุณสุเทพสังฆปาโมกข์แห่งเมืองร้อยเอ็ดสาเกตนคร แต่หลวงพ่อใหญ่วัดบึงพระรานไทยหลวงพ่อใหญ่วัดบุรพาภิราม จะได้เป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ก็ผมได้ถวายความเคารพกับอาราธนา พระเดชพระคุณ พระราชาคณะได้เป็นต้นเป็นประธานในการประกอบพิธี หล่อพระพุทธรูป
เจตู่พารวยจ้า เจ๊ตู่พารวย
แต่ตามท่านพิสารเตชะวิภาสได้ น้อมนำถวายเป็นพุทธบูชาถวายไว้ณวัดท่าสะแบง เพื่อคณะสงฆ์ผู้เป็นประธานผู้เป็นพระคณาจารย์จะได้ร่วมพิธี
กับมาสายเลขแล้วเขาสู้งวดตัวแม่
ถือว่าสำคัญ จะ สำคัญในการปฏิบัติ
จังว่ามา
ฮัลโหลเช็ค
กับหลวง
บ่ถือ
เช็ค
พ่อ
ขากล้องไปนำ
สองสามสี่
นะครับได้
เขาเจ้ายังจื้อได้เสยอยู่กิยางไปเอาโลกท่านแม่
ห้า ฮัลโหล
เอาได้เลขตัวใดเอาถามเสย เจ๊ตู่พารวย
กับนิมนต์หลวงพ่อครับนิมนต์ ได้ประจำนะครับยัง
เขาจ้าวิ่งสี่กับเก้า
มณฑลพิธีที่จะได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระครับกับอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ลูดสี่กับเก้าเจาะให้สี่หนึ่งเขาเขาหนึ่งสี่ แต่ว่าเก้านั่นไปเจาะใส่เก้าหนึ่ง มันก็เลยไปมันก็เลยมาเก้าศูนย์เนาะ แต่ก็ยังเขายังเขาบนเขาเขาล่างอยู่แต่ว่าก็เขาเขาวิ่งพร้อม แต่พัดมาหาพระอาจารย์นี่เลขเขาเลขเขาแทบทุกงวด ตั้งแต่กี้รถแห่เขาเนี่ย
อยากเรียนเชิญท่านพิสันเจชวิภาคนะครับเรียนเชิญท่าน
เอาเนาะค่ะพี่น้องคะ
เดชกรนะครับท่านดาวประกรณ์ดิษยนันท์
พิธีกำลังจะเริ่มแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้อง
ปิโอกันตนา
อ่ะ
นะครับเรียนเชิญเตียคาราบาว นะครับท่านสุวริตพนมอดีตรองนายก
มาแล้วค่ะพี่น้องพระอาจารย์ต้อมมาแล้วจ้าพี่น้องค่ะ
รัฐมนตรีของไทย ตลอดทั้ง ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ด ท่านประเสริฐ นะครับท่าน
อ่ะเจตุ
พลตรีประเสริฐ
ฝากในเด้อค่ะเด้อเจตุขออนุญาตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้บัญชาการ
เดินทางมา
มณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ด กับวันนี้คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ จะได้ พุทธศาสนิกชน ตลอดทั้งท่านประธานในพิธี จะได้ ประกอบพิธีที่สำคัญ
ฮะ
เห็นเจ้ามาก็เลยเกาะติดเลย
มาโหลด พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะ
โอ้แต่ว่าร้อน
อืม คนเยอะค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ คนหลายหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เป็น เป็นช่วงพิเศษค่ะพี่น้องจ้ะ พิเศษมากเลยค่ะตอนนี้ พระ มีแต่พระใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะจะเอาพี่แอดคาราบาวก็มาค่ะพี่น้อง พี่แอดคาราบาวก็มาเนาะค่ะเนาะค่ะ คนเยอะมากค่ะพี่น้องคนหลายหลายพี่น้องเลย จ้ะ ใครที่อยากจะมา มีพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้อง อ่า เป็นพิธีการหล่อพระใหญ่เนาะค่ะเนาะ หล่อพระใหญ่ค่ะพี่น้องหล่อพระใหญ่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อยากถ่ายรูปกับพี่แอดอ่ะ <laughs> ทำไงอยากถ่ายรูปกับพี่แอดอ่ะ อยากถ่ายรูปกับพี่แอด
เอาเข้าเตาหล่อ ทำพระปิดตา ชื่อรุ่นเนี่ยพระอาจารย์ยังไม่ตั้งแต่คิดว่า น่าจะเป็นวัตถุมงคลที่น่าจะดังในอนาคตเนื่องจากว่า ไม่ได้ทำขายนะทำแจกนะเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าประชาชนวัดทับกระแบงสามารถมาขอได้จากพระอาจารย์ต้อม นะฮะถ้ามาเร็วก็จะได้ถ้ามาช้าอาจจะหมดเนื่องจากว่าทำจำนวนจำกัด เดี๋ยวเจอตอนหลอมนะฮะ เอาไปดูเลย แผ่นทองคำแผ่นเนี้ยอาจารย์จานเรียบร้อยแล้ว เนี่ย คุณเห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีเลย ดีครับ เออ แสงมันจ้ามาก ไม่มึงดูเนี่ยเอามึงมาดูเนี่ย การทำพระทองคำเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาพระอาจารย์ นะฮะ ไอ้แมงชายทำไงต่อจะไปให้ให้ทับถืออันได้ไหมใส่เตา มึงก็ให้ได้ให้หรอเนี่ย จับถือก็ได้ จะหลอดเนี่ย เหรอ เอาอย่างเลย ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสื้อเสื้อขาวอ่ะ ต้องไม่มีต้องมีพิธีอะไรป่ะต้องเรียกใครเอาเปล่า อืมเห็นเขาว่าเดี๋ยวม้วนๆพระอาจารย์จะใส่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผม เออเดี๋ยวผมให้เขาใส่ให้พระใส่ก่อน เออ สามที่ใส่คนแรก คนแรกผมผมด้วย เอา ไอ้
ไม่ไม่ให้แม่ทัพน้อยนะ
แบงค์ ใครก็ได้ใส่เลยเจอแบบ ให้ให้พระใส่ก่อน เอาเลยครับให้ให้ให้พี่ใส่ก่อน ใส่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  อ่า ให้พี่ใส่แล้วพี่ก็ไปนั่งอ่าโอเคไหม อ่าใครก็ได้ครับ
เอาละหาเรื่อง
ทองอย่างเดียวใส่
อ๋อ บาง
เวิร์กมานี้นี่
มามามาเลยมามามา ร่วมบุญร่วมบุญ
เดี๋ยวนะครับอาจารย์
ข้างหลัง
ไปฝั่งข้างหลังอาจารย์
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเทนี่
ทอง ไอ้พี่วัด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 
กับตัวนั่นหลัง นี่อ้อม
ข้างหลังลูกอ้อมข้างหลังข้างหลังโรงงานเป็นตัวได้ไหม เอาไม่เป็นไร มามา เขาหล่อลมไปหมดแล้ว อธิษฐานเลยอธิษฐาน
หน้าเลยโอเค
เอาไปแตะ อาปาราจิตปันนังเกสีเสปะวิโภคะเล สัพพโพธานังอาคัมปัตโตปะโมทติสุตัส สุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตัง สุโนโตจะ สังฆมจาริสุปทาปินังมายกัมมังวาจากัม ปทาปินังปทา มโนกัมมังปฏิทิเตปทาทินาปทา นิกัตวานรปันตะเถ ปทาทิเน
ผู้อื่นไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ
ที่ที่ร่วมกัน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 
วันนี้มีงาน
อันนี้ให้ป๋าอธิษฐานให้หน่อยเนี่ย
ป่าเล่นหนักเอาเดิมอีก ไอ้นี่เขาเที่ยวท่านเลย
อันกล้องกล้องครับ มาท่านท่านรองมา
ที่ทองทำผมนะ
เฮ้ยของเนนครอยู่ในใจแล้วเนี่ยอยู่ในใจ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พระอาจารย์เขาทำให้มียันด้วย
ท่านแม่ทัพอ่ะไอ้ท่านผู้การนะ
แม่ทัพมาแม่ทัพ
อ่าอ่านี่นี่
ก็ข่าวที่ไปข่าวที่ไปยอม
อ่าเนี่ยเนี่ยอ่ะการ
พี่เขา
จับด้วยกันจับด้วยกัน
ผมผมจะเป็นผู้การ
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
เป็นพี่เป็นแค่เซียนพระเอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมารู้จัก
<laughs>
ที่ต้องมาจากแกเลย
ไม่มีเกษียณด้วย
ไม่มีเกษียณไม่มีเกษียณ
อาจารย์ผู้ทำการ
เดี๋ยวจะจะม้วนแป๊บนึงจะม้วน
อ่าเราครับอันนี้อันนี้ใส่มันร้อนอย่าไปโดน
หย่อนหย่อนหย่อน
ไม่หยอดนะ
อันนี้ผม ออก โอ้ผมปัดเลย โมโหได้ไง
ด้านหลังด้านหลัง
ใครใครลง
พี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดนะ
อันน่ะ
เบิร์ดนะ
ตรงนี้เรา
เบิร์ดนะ
ลงก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวรอรอเท
เทเลยเทเลย
ตา
มาเนี่ย
ตั้งตาม ให้ช่างกล้องถ่ายไว้เดี๋ยวอัพราคา
เนี่ยสองคนแค่นั้นน่ะ ไปเลย
อยู่กระบอกไหน
ไปเลย
ผมไม่
ราคา
ไปแล้วราคาไปหมด
เนี่ยปีหน้าเนี่ยปีใหม่เนี่ยป๋าเนี่ยเนี่ยเนี่ยของป๋าเนี่ย
เดี๋ยวผม ขอร่วมบุญด้วยนะป๋า โอ้โห
เนี่ยของป๋าเนี่ย
ร้าย
เพราะว่าเฮียนพรจะให้หลวงปู่โต้มาตั้งเยอะเลยนะป๋าเนี่ย
แอมมาบอด
เออให้มาทำมวล
เดี๋ยวผมมาให้พี่ พี่ได้เป็นที่ใหญ่กว่านี้ ได้เกาะชายบุญครับ โคตรหล่อเลยพี่รู้
โย่โย่
อีกแล้วอีกแล้ว
ว่าให้เขาเทศใช่ป่ะเทศไหม
รุ่นผมพิเศษมาแล้วนี่ของพี่เขียวก่อนเป็นพี่ครับ
กำลังถึงครับโอเคครับเขาถวายกฐินแล้วคุณเพิ่งมา สงกรานต์
คิวยัง คิวยังไม่ไปนะ
ได้ยัง
แดงคือแดง
พันไว้แน่พันไว้แน่
ยังจะรันเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยยัง
นี่ก็กำลังยกเป้าครับ
ได้ส่งสัญญาณนะพี่
ยังเอายัง
พี่สำลิดได้ยังไม่ครับต่อสำลิดเป้าเลยนะ ต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวเร็วเลยเลย
ต้องการ เดี๋ยวเรา กระบวนสั่ง ที่นี่คน
พี่ยกมาเตรียมพี่ยกมาเตรียมรอเลยไม่ได้เหรอจะได้ไหว